โอ้แต่ก่อนคนเหนือเขาบ่อยากให้คนอีสานมาอยู่ว่ะ
อืม
โอ้เป็นหยัง
คนอีสานเนี่ยอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ เพราะว่าคนไทยเขาเรียกไทยไทยอีสานเฉย
เดี๋ยวเขาเรียกว่าเฮาละเล่า
เอาลาวนี่ละเอิ้นว่าลาวนี่ละเนาะ
เล่า
ๆเขาไม่ใช่ลาวลาวมันต้องอยู่เวียงจันทน์ระวังสิระวัง
หมู่เจ้าเอิ้นเขายวนเขาก็ว่าเขาบ่แม่นยวนแน่นอนบัดนี้
เมือง
โอ้
แต่สู่ลาวบ่ได้จักเที่ยหรอก ลาวก็ตีเงี้ยเงี้ยก็ตีแล้ว ยืนเขาแถวนี่อีหยังเกาะพ่อมึงบอกคำบ่บ่บ่คุ้มกำเนิดกะพ่ออันบัดนี้อันแถวคนอีสานเนาะตะผีสูดไปหอด
มันสิอยู่ได้บ่ฆ่ากันแล้วนี่หามื้อก็บ่มีผู้ใดมาตรวจจำเป็นต้องไปฝังทิม
กุ้งบ่เฮ็ดหยังได้กุ้งเอาห้อยใส่
ปลาเทือนจำไหนหมู่ตัวว่า
อืมกินข้าวปลาเถอะ
ไหนกูลายุกระซ่านั่นน่ะเก็บมายกมาโลด
กินบ่ได้ดอกแต่ว่าก็สินั่ง
เอามาเท่าละใบวะนี่
ปลากินคือหวัดดีเอามามากินข้าวมาปลากินกุ้งกุ้งเต้นนี่เลยเนาะ
ว่ายกุ้งเต้นแท้ได้นี่บ่แม่นเต้นหลอกเต้นล้วงเด้นี่เต้นนี่หลีนี่รอนี่ใหม่ๆสดๆ
มาแค่ละใบสองใบติจานนี่กัน
มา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 
เนาะ
วัน
เอาไปบายกับผู้ใดเดิน
ได้กันเนาะ
การ
เอาไปพอตายลงมาแม่
แก้ว
เอาแม่
มามากินข้าวกินข้าวอยู่พะเยาได้นี่เนาะอยู่พะเยาพะเยา
เร็ว
ตัวใดเผ็ดตัวใดบ่เผ็ดยาย
กล่องหนึ่งสองกล่องมันบ่เมาเลย
ตัวนี้บ่เผ็ดติ
อันนี้บ่เผ็ด
ตัวใดเผ็ดตัวใดเผ็ด
แดงแดงแดง
เบียร์ไปหรอ
มาที่ละบีมาไหมนี่ไหม
เอาคือบ่แบ่งนี่แซ่บเด้อเฮ็ดเองนี่
เอายายเข้ามาเลย
แซ่บก็เอาไว้หันละ
ส้มตำปลาซิวเอาแซ่บแท้ไม่ได้ตัว
หากุ้งไต่งมงมๆเลย
แซ่บมีเนี่ยแบงหอดบ่มีถ้วย
เพราะว่าอันนี้ถ้วยมันจะได้กินก็หนีอยู่
มันมันมาทีละใบมาถ้วย
ยาย
จ้ามา
บีมาที่ละกินกุ้งเต้นนี่แม่
จานนี้ยังเอาลงมา
มาเข้ามามาเอายายกินกุ้งเต้นส้นนะยายเอาเว้ยพุ่นน่ะ
บักแตงปลานี่บัดนี่หรอกคันบักกัดกินให้กินมัน
เอาบีกินมึงน่ะ
ต้องเอา
อาด
เต้นอ้อมเลยว่ะ
เต้นโซ่
เฮ็ดจังไดบ่เนี่ย
วางใส่ตำบักหุ่ง
เออ
แล้วก็เอาหมกไว้
อืมให้มันเต้นบัดเนี่ย
ให้มันเงา
มันหลายแล้วเนี่ยกินหลายแล้ว
มันเงา
โอ้ตาย
โอ้ตาย
เอ้ยเต้นในปากเลยบัดเนี่ย
เงาจังเลยมันจะกิน
นะเอา
อีสานมันยังใหญ่ตายแต่ตัว
ว้าเถอะ
เอาส่งกันซะบ่
เต้นในปากบ่บัดนี้เต้นดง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 อยู่
ตากันบ่เห็นมาแน่บีอยู่ใส่
นี่เด็
ที่ห่อเอาออกไปไปกินน้ำทางเหลือสองห่อนะบ่เมียนเอาไว้นี่เดี๋ยวกินแล้วก็เมียน
ยาย
มาแล้วลุ้นไหม
ยายบ่กินดิกุ้งเต้น มันมันมีแต่ตัวไข่เด้ยายนั่นน่ะ
คือบ่
เอาไปปล่อยนะ เอาไปเฮ็ด
ไข่ไข่เขียวตรงนั้นเลยน่ะ
ประมาณเนี่ยไปปล่อยประมาณสัก
อยู่ไส
ห้าสิบ
พอยซ่าน่ะ
เออ
ไปมาแล้ว
ใช่ว่าสิสูบซาอยู่ซั่นน่ะ
เอาก็เจ้างานก็ล่ะเนาะสู่
เอาสิไปปล่อยเฮ็ดหยังบัดนี้
ปล่อยคนละสา
โอ้
มีหลายแซ่บเหมือนที่ยังว่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แซ่บเบิดกะอีหยังก็บ่เกี่ยวยำ
ป้า
กำลังเยา
กำลังเยายายเจะกล้ากินบ่ยาย
กินได้อยู่แต่ว่ามันบ่ตอนนี้มันปวดแขวมันกินบ่ได้
แขวกับกินได้มันเอาก่อนพวกนี้แขวกับกิน
กินในเบิ่งดูนั่นยายดากินกุ้งเต้นให้เราเบิ่งดู
มามามาเบิ่ง
กินเราเดี๋ยวเออเอา
อ้าวอ้าวอ้าวจุ่มอ๋อ
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่
เออ
นั่น
ป้าโถ
แซ่บ
เป็นกินป้มเนี่ย
มึงไม่แห้งงอกแห้งโป้มก็ไข่อีก
เฮ็ดโซ
บ่โซ่แต่เฮ็ดจังซี่ตะเก้าล่ะ
ทายเอาไปน้ำเนี่ยเฮ้ย
เออเอาเลยเลยเป็นไง
ไปเพิ่นเบิ่งว่ากินกุ้งเต้น
ได้
บ่ได้โซเด้อ
ย่างนี้หยัง
โอ้ยหวานประกอบ
ปกติกินหลายกว่านี้
น่ะบ่ได้โจ้เด้
โอ้มื้อนี้บ่ได้ไปเอาลาบซีนมาเนาะมื้อนี้เนาะ
จานมูบ่ได้กินเนาะ
เขาขายบ่คือมามังกรเขาไปซื้อ
ขาย
บอกคือผ่านมาคือบ่เห็นว่ะ
เขาบ่ทันมาดิ
มีเบอร์บ่ให้เดียวอะเขาให้
ไม่ใช่นึกนี่ดิเพิ่นเฮ็ดขาย
กินบ่
มื้ออื่นคืนก่อนยังบ่ย้ายก่อนแล้วงานศพกัน
แล้วงานก่อนก็ได้ดอก
อืม
บ่อยากกินย่างหอกลาบ
มื้ออื่นถ้ากูไม่ได้กินกูเตะแพ้วงแน่มื้ออื่น
ว่าจะกินไม่ได้กินเด้ฟังมาโถ
แค่ผมเจ้าคือบ่งอกก็ยายเจ้าไปยอมเตะ
คักต้น
ผมเจ้าคือบ่งอกแล้วเจ้าคือไปยอมเตะ
เอาเราก็ยอมเนาะ
มันมีเคล็ดลับ
แน่
เออ
ที่ว่าซื้องอกผมบ่งอก
ว่าจริงว่าผมว่า
ยำบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อยากให้งอกก็ยังให้หลานหาเลยจะได้เส้นหาเส้น
ขนาดยกงอกน้ำนม
ย่อมแดงย่อมแต่ปีได้สองสามปีแล้วย่อมแดงน่ะ
กินกินกินเอาแล้ว
กินกันเอ้ย
เอาเขา
แต่ยาวคือ
<laughs>
กินกุ้ง
น้ำมันก็เท่าท่าแล้ว
มันสิถือหรือมันสิขั้นมันใครหลายบท
อยู่ติ
มันมีโอกาส
ใส่ตกถ้วยหรอ
มามาทง
ใจใจ
ไม่ใช่บ้านไปใส่ก่อนน่ะ
ไม่บ้านไปแล้ว
อะไร
หาเงิน
อะไรอะไร
ไปหาเงินจะบักนึง
มันนึงเป็นคนเสียเงินบ่
เอาลูกเพิ่นไหม
มัน
ก็ใช่กันทั้งลูกพ่อใหญ่ไส้ลูกพ่อใหญ่ไรนะ
ลูกพญาไส้ก็เสียลูกพญาไร่
เสียใช่
แม่ยายไร่ก็เสีย
นี่อยู่พะเยาเลยเนาะปานอยู่อีสานเนาะตาย
อยู่พะเยา
เดี๋ยวก็จริงแต่ว่าคนลูกอีสานเนาะคนอีสานเนาะ
อืม
ง่ายมาอยู่พะเยา
ง่ายง่ายมันน้ำหยังก็เขาจะว่ามัน
แต่ก่อนมาพ่อหยังพ่อใหญ่คือมาไก่แท้
แห้งมันแห้ง
บ่ละ เพิ่นว่าให้หนาหน้าดี
ผู้ใดมาก่อนซั่นน่ะ
โอ้แต่ไทยอีสานเนี่ยพ่อม่วนไม่ใช่เท่นี่มาแต่ศูนย์สาม
โอ้03โอ้60ปีแล้วเนาะ
พอมาศูนย์หก
อืม
มาอยู่เมืองเหนือนี่จักปีแล้ว
แต่ก่อนบ่ได้มาอยู่บ้านนี้เลยเด้เนาะ
ว่าอยู่เมืองอุดรพุ่น
บ่บ่ขยับขยายมามาอยู่เชียงรายก่อนบ่จั่งใด
มาที่แรกมาอยู่บ้านแม่ร้อยหลวง
มาแม่โรยหลวง
แต่อีพอ
ออกจากแม่ร้อยหลวงมาตั้งบ้านป้าตึง
มาที่แรกเชียงได้เอาฝาเก็บตองมุง
อยู่บ้าน
มี
อืม
ป้าตึง
ตึกอยู่สองตึก
หมูโตมาบ้านป้าตึงหมูโตนั่นน่ะหมูพ่อนี่มาอยู่บ้านแม่ร้อยหลวง
อืม
อืม
โอ้ยกูอยากกินกุ้งเต้นเลยวะ
พ่อใหญ่วางพ่อใหญ่วางพ่อเขาย้ายเงาเนี่ยชื่อบ้านอยู่แม่ร้อยหลวงหั่นน่ะ
อืม
อืม
คุมปลาบกนั่นน่ะงดโคกบกนั่นน่ะเลยมาอยู่น้ำพ่อใหญ่วางหันต่อมาเขาเลยมาจับที่บ้านป้าตึงเนี่ย
พรุ่งนี้กินเตียง
ยาย
อืม
มาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกมาจับที่ไผที่มันที่ไผมัน
ดังคือบ่มาวะ
มันสมมันแซ่บอยู่เนาะมันบ่สม
หมู่พ่อใหญ่ค่ำหมู่อันหมู่นี่
ไป หวาน
ไปติดคุกอยู่หกชั่วโมงหมุนตัว
เขาเจ้าเฮ็ดเมื่อวานนี่ไง
ไปติดคุกเฮ็ดหยัง
เอาเขาหาว่าพวกเขาเป็นขาตองเหลียง
โอ้แต่ก่อนมันมันมีขายทองเหลืองบ่แถวนี้
เอาบ่แล้ว บุกลุกสถานที่ปูป้า
โอ้
อันเขาแล้วอืม
แต่วิทยุนั่งแหลกหน้าได้นะ
เออคันท่านชีวาหน้าวิทยุบ่
วิทยุ วิทยุก็แลกหน้าได้
จะอยู่แรกเอาตัว
อืมหน้า
ตัวแรกแล้วมัน
อืมหน้าหน้าวิทยุก็คือเอาวิทยุแรกเอาแหละ
หน้าทงละร้อยสองร้อย
เรา
หน้าทงละร้อยสองร้อยสามร้อยนึงเนาะ
คือบ่แลกไว้หลายแหน่
ว้าย
โอ้
มันจะอยู่ได้
ย
มันมามากินข้าวพี่
บ่
ขึ้นมาสิบุยูซ้ำ
เออบ่
มันจะอยู่ได้บ่
อันจันมาจี
นะ
ฆ่ากันแล้วนี่หามือก็บ่มีผู้ใดมาตรวจ
นะตำหมกหุ่งกุ้งกุ้งบ่เฮ็ด
จำเป็นต้องไปฝังเข็ม
โอ้
หยังได้กุ้งเอาหัวใส่ตำหมกหุ่ง
ปลาเทือนจำไหนหมู่ตัวว่า
อืม
ข่อยขาเจ้าเจ้าขาข่อยข่อยขาเจ้า เจ้าขาข่อย
เออ
กว่าจะอยู่ได้กับพวก
เป็นผู้ เป็นผู้หญิงนี่ว่าต้องย่างไปผู้เดียว
ได้หยังกินอ่ะ
อ่า
คนเมียง เอาผู้หญิงไปข่มขืนคนเล่า
อืมเอาเอาสันโตว่าให้มากินข้าวพี่
คนเล่าเอาผู้ เมียงคนเมียงไปข่มขืน แก้กันอยู่ว่านั้น
เขาจะเขาสู่หูหุงเขามานี่ เอาไว้น้ำหมุดหนนาบ่นั่นยังแรงมาลักฮอดถ้วยฮอดบวงเฮา
อืม
อ้าวเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น
เอาเขา
เอาประเทศบ่ให้เขาอยู่ได้
เพราะมันนี่
เขาบ่ให้เฮาดูอะ
มันเป็นระบบความ
ตัวเคยได้ยินบ่เคยได้ยินแต่ฟังผู้แทนบอกว่า
คุ้ยนี่เฮ้ย คุ้ยนี่ เดือนหนึงนี่ เดือนหนึงมันสิ
ผู้แทนนั่น
อืม
บักอันอีหยังก็พญายเชียงรายนี่
บักเอ่อสงครามปัญญาดี
ปัด
คุ้ยคุ้ยงานเนี่ย
สงครามปัญญาดีนี่
อืม
อืม
มันไล่ให้คนอีสานกลับบาดนี้แค้วนายแค้วเด้อบาดนี้
อืม แค่โนราปตีนี่ มึงที่ให้คนอีสานกลับนี่มึงใกล้ครัวครอบครัวละแสนครอบครัวละแสน
ตัวบาดนี้สู้บ่ได้เลย สู้เจ บ่ครอบครัวละล้านพอมันว่าน่ะ
กูจะไปเอาขึ้นมาเบิดบ่แล้วแต่กี้ครอบ
ทุกทุกบ่มีกระซังครอบครัวละล้านเอาใจมาเลย
เออเออ เออเออ
โอ้แต่ก่อนคนเหนือเขา
มันไร
นายแก้วเด้นี่
บ่อยากให้คนอีสานมาอยู่ว่ะ
อืม
เออ
โอ้ เป็นหยัง
คนอีสานเนี่ยอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ เพราะว่าคนไทย เขาเรียกไทยไทยอีสานเฉยๆแล้วว่าว่ะ
เดี๋ยวเขาเรียกว่าเฮาละเล่า
เอาลาวนี่ล่ะเอิ้นว่าลาวนี่ล่ะเนาะ
เออเล่า
อืม
เล่าขาตองเหลียง
มันเอื่นเฮาเล่าอะนะ
เขาไม่ใช่ลาวลาวมันต้องอยู่เวียงจันทน์ระวังสิระวัง
หมู่เจ้าเอิ้นเขายวนเขาก็ว่าเขาบ่แม่นยวนแน่เนาะบัดนี้
คนเมือง
ตะกี้เกลียดให้กัน
เออ
ตะกี้มันสิ
เขาเอิ้นเล่าเอิ้นย้อนเกลียดให้กันตะกี้
เออ
ไปโรงเรียนนี่ลัดตีกัน
โอ้
แต่สู่เราไม่ได้จะเทียหรอก
แดง
เราก็ตีย้อนย้อนก็ตีแล้ว ยืนเขาแถวนี่อีหยังเกาะพ่อมึงบอกคำบ่บ่บ่คุ้มกำเนิดกะพ่อมึงอันบัดนี้อันแถวคนอีสานเนาะตะกี้สูดไปหอดโค้งกลับสองแถว คนย้อนกับสันเครื่องเดียวไทยลือกับเครื่องเดียวไปบุกลุกบ้านเขาเนาะบัดนี้บ้านดอยอีสานกับบ้านบ่หน่อยมันเป็นคนอีสานเบิดแม่นบ่
มิจะเล่าเตี้ย
เออบ้านลายกับบ้านสันเปเลยก็เป็นคนเหนือ
แดกตีมัน
เออเล้าหาแดกเขาก็
เอาย้อนน้ำปู
นะแค่แค่ซุมือนี่กินน้ำกันไปเบิด
กันเป็นตัว
คาบตัวละตัว
เขาแห้งมาก
จ้าไผเป็นไผบัดนี้
เขาก็มักไปแดก
เขาก็มากประแดก
เอาไปเอามามาเลย
แต่ก่อนย้อนกินปลาแดกบ่เป็นติ
บ่กินห้าแห้ง
หาแห้ง
เขาจะเอาปลาไอเนี่ยไป
กินด้วยเน่าดอก
อืมเขาจะเอาปลาเนี่ย
เอาปลากระเดิด
ปลาเนี่ยเออไปตากละเอียด
ห้าแห้ง
ห้าแห้งเขา
หาแห้ง
ไปแหงเขานั่น
แต่ซุมือ
เขานั่น
ซุมือนี่มันยุคเจริญแล้ว
เออ
กินไรก็แล้วอีกประเด็นอืม
ย้อนกินหลายก็เล่าอีกเหรอ
แต่ตอนนี้อยู่อยู่น้ำกันอยู่รวมกันได้
ออกมาเด้ อ มามาเคยมากินข้าว
อืมไปล่ะแม่เขาไปทำงานไปวะ
บ่อยู่ลายมามากินตำส้มมาคุ้งมา
เด้อ
หมดแม่ความใจกิน
อ่าผมอยู่
แซ่บบ่บี
แซ่บ
หวานจ่วย
นี่ครับว่าเก่งพอตายไปโดนแล้วต้น
มีเบียร์จังแก้วเนี่ยเอ้ยมาเต้
เขาขึงแข
ๆแล้วมันจะไปเอาสามขวดไป
มันไล่จับขึงที่ต้น
จะซื้อมาได้ยัง
เอามันเอามันเฮ้ยใจล่ะคือกลับไปเลย
ไม่ได้อื่นมาหา
ทำหาร
เฮ้ย
เอาละเว้ย
เดี๋ยวสิเพื่อนเดี๋ยวสิเพื่อน
อันนี้มันปลาอย่างไงปลาคาบของตัวนั้นมันเป็นปลาคาบของเลย
ไปบวชไว้นะ
โอ้แม่ลูกสาว
แต่นี่ลูกซ้าย
เตือนไปนับดอกนะคะมันได้นับนะ
อันนี้คือสิปลาแขวดีเว้ย
สิได้บ่ได้มุกอะ
อืม
ไอ้ขั้นนี่
มันมัน
ยันได้ไปขอเขาอยู่วะ
แผงหลังมัน
พ่อก็บ่เอาดอก
สิแต่งเอาดอกยันได้มาจังสี่อยู่เขาปฏิโทรมายายอันเจ้าซื้อยายดาบ่มาเอาหลานเจ้าไปเด้อไป
หลานเจ้ามานอนนี่บ่ไปบ้าน
กินข้าวได้ดอก
หลานลูกคอยลูกลูกคอยสิเรียนหนังสือคอยไปเอาเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บอยู่
สมัยนี้มันเป็นยังไงตัวอย่าง.